ทูปั่นงานให้เป็นภาพ เติมน้ำก่อนครับ วันนี้เราก็จะมาซักผ้า เช็ดนู่นนี่นั่นเลย ผ้าพวกนี้ได้มาใหม่ อันนี้จะเป็นน้ำยาล้างจาน เวลาซักผ้าพวกนี้เขาก็แนะนำให้ใช้น้ำยาล้างจานครับ ทำไมน่ะเหรอ ตีให้ขึ้นฟองหน่อยครับ โอเค บีบซะหน่อย ฟองฟอดเลย เห็นไหม บิดให้แห้งเลยครับ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ซักผ้า เช็ดกรอบแว่นตา